เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าเสียงโหมดหอบโหมดสุดท้ายให้ดูนะครับไอโหมดสุดท้ายเนี่ยเป็นโหมดที่ 7 นะครับเดี๋ยวเราตั้งค่ามาที่โหมดหอบแล้วก็เลือกโหมดสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นโหมดตั้งเสียงเองนะครับ ถ้าอยากตั้งเสียงเองก็คือเรากด เลือกมาที่โหมดสุดท้าย หลังจากนั้นเรากดปุ่ม Set up ด้านซ้ายค้างเอาไว้ กดค้างไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าเราปล่อยเป็นการ save จังหวะที่เรากดเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่กดปุ่มทำให้ไม่มีเสียงอะไรนะครับแล้วเราจะกดเป็นเสียง หอบ 3 ครั้งแล้วก็เป็นเสียงยาวนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ 1 2 3 แล้วก็ยาว แล้วก็ 1 2 3 แล้วก็ยาว 1 2 3 แล้วก็ยาว แล้วเราก็ปล่อยมือด้านซ้ายนะครับ หลังจากนั้น โหมดตั้งค่าจะถูกตัดออกไปนะครับ ไปสู่โหมดใช้งานนะครับ แล้วเราจะมาฟังเสียงหอบนะครับ 2 3 แล้วก็ยาว 1 2 3 แล้วก็ยาว จะเป็นเสียงที่เราตั้งนะครับ เราสามารถตั้งเสียงอะไรก็ได้ครับ ตามจินตนาการของเราได้เลยนะครับ สามารถตั้งใหม่ได้ทุกเมื่อนะครับ อยู่ที่เราจะกดไปตั้งค่าใหม่นะครับ เดี๋ยวถ้าสงสัยตรงไหนทักมา